เอาผมอยากจะพูด ที่ อยาก จะพูดสิ่งที่อยากจะช่วยจดจำกันไว้ไปคิดดู ไปท้าทายคัดค้านอะไรก็ได้ว่า ถ้าไม่เห็นแก่ตัวแล้วนะ ถ้ามนุษย์ทุกคนไม่เห็นแก่ตัวแล้ว ไม่ต้องมีกฎหมาย ไม่ต้องมีกฎหมาย ไม่ต้องมีการปกครองไม่ต้องมีตำรวจไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมี คุกอะไรไม่ต้องมีกฎหมายถ้าคนไม่เห็นแก่ตัว ไม่ต้องมีกฎหมายไม่ต้องมีการปกครอง ถ้าไม่เข้าใจคำพูดประหลาดประหลาด ที่เราจื้อหรือคงจื้อหรือพวกนั้นแหละมันนักปราชญ์พวกนั้นมันก็เลยพูดว่าการปกครองที่ดีที่สุดที่ประเสริฐที่สุดนั้น คือการปกครองที่ไม่ต้องมีการปกครอง ฟังดูคล้ายกับบ้า คำพูดบ้าบ้าบอการปกครองที่ไม่มีการปกครอง นี่นักปราชญ์เอกของโลกคือเราจื้อพูด มันหมายถึงว่าคนมันไม่เห็นแก่ตัวมันไม่ต้องปกครองนี่ อยู่กันอย่างโลกภาษีอาริยเมตไตรนอนไม่ต้องปิดประตูเรือนนี่ การปกครองชนิดที่ไม่ต้องมีการปกครอง นี่ก็เลิกศาสนาใช่ก็ได้วัดวาอารามไม่ต้องมี ถ้ามนุษย์ทุกคนมันไม่เห็นแก่ตัวมันไม่ทำผิดคิดร้ายอะไร ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ ประพฤติผิดในกามไม่ประพฤติผิดทุกอย่างไม่ต้องมีศาสนาไม่ต้องมีวัดวาอารามก็ได้ พอท้าเอาอย่างนี้คุณไปคิดดูจริงหรือไม่จริง ถ้าไม่เห็นแก่ตัวอย่างเดียว นี่ถ้าเห็นแก่ตัวแล้วมันจะเป็นอย่างไร มันตรงกันข้าม เหลือประมาณ ประชาชนทุกคนทุกคนเห็นแก่ตัว มันก็เลือกผู้แทนที่เขาจ้างให้เลือก มันก็ได้ผู้แทนที่เห็นแก่ตัว ไปเป็นรัฐสภาที่เห็นแก่ตัว ไปตั้งรัฐบาลโดยรัฐสภาชนิดนี้ มันก็ได้รัฐบาลที่เห็นแก่ตัว ข้าราชการทั้งหลายก็เห็นแก่ตัว ลูกเล็กเด็กแดงก็เห็นแก่ตัวพระเจ้าพระสงฆ์ก็เห็นแก่ตัว นี่จะอะไรจะเกิดขึ้น ถ้าทุกๆปรมาณูมันเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ในโลกนี้ ความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดความเลวร้าย ถ้าพวกครูบาอาจารย์เห็นแก่ตัว มาทำนาบนหลังลูกศิษย์ ถ้าหมอเห็นแก่ตัวมันหมดความเป็นหมอ ทำนาบนหลังคนเจ็บคนไข้หรือคนที่จะตาย ถ้าตุลาการเห็นแก่ตัวก็ทำนาบนหลังจำเลย ถ้าพระเจ้าพระสงฆ์เหล่านี้เห็นแก่ตัว ก็ทำนาบนหลังทายกทายิกา อย่างที่กำลังเป็นอยู่ทั่วๆไป พระเจ้าพระสงฆ์ทำนาบนหลัง ทายกทายิกา แล้วโลกนี้มันจะเป็นอย่างไรจะคิดดู นั่นแหละคือความไม่มีธรรมะไม่มีธรรมะ มันก็ไม่เห็นแก่ธรรมะเพราะมันไม่เห็นแก่ธรรมะ ไปเห็นแก่ตัวเพราะไปเห็นแก่ตัวมันจึงไม่เห็นแก่ธรรมะ มันก็ไม่มีธรรมะมันก็เห็นแก่ตัว เศรษฐีก็เห็นแก่ตัวขอทานก็เห็นแก่ตัว คนมั่งมีก็เห็นแก่ตัวคนยากจนก็เห็นแก่ตัว นายจ้างก็เห็นแก่ตัวลูกจ้างก็เห็นแก่ตัว เต็มไปทั้งโลกไม่มีที่สิ้นสุดการต่อสู้ ระหว่างชนชั้นมีอยู่ตลอดเวลาในโลกนี้ เพราะความเห็นแก่ตัว เอามาไปถึงก็ว่า ผัวเมียเห็นแก่ตัวไม่ต้องหย่ากันนะ เพื่อนเห็นแก่ตัวไม่ต้องเลิกกันนะ เดี๋ยวนี้ระวังไอ้ลูกเด็กๆมันเห็นแก่ตัวจนพ่อแม่น้ำตาตกไปบ่อยๆนะ วัยรุ่นมันกำลังเห็นแก่ตัวเพราะการศึกษามันผิด มันทำให้พ่อแม่ต้องน้ำตาตก การศึกษามันกำลังบ้าบอเลวร้ายที่สุด การศึกษาในโลกปัจจุบันทั้งโลกมันกำลังเลวร้ายที่สุด คือมันสอนแต่ให้ฉลาดฉลาดฉลาดสามารถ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  แล้วก็ไม่มีอะไรควบคุมความฉลาด คนฉลาดเหล่านั้นก็ไปฉลาดเพื่อเห็นแก่ตัว ไม่ฉลาดเพื่อจะแก้ปัญหาของมนุษย์ของสังคม มันเอาความฉลาดไปใช้เห็นแก่ตัว นี่มันเป็นคำตอบอยู่ในตัวแล้วว่า ทำไมโลกปัจจุบันที่แสนจะฉลาดและก้าวหน้าและเจริญนี่มันไม่มีสันติภาพเนาะ ฉลาดสามารถไปเที่ยวโลกพระจันทร์หรือโลกอะไรได้มันก็ไปเที่ยว สวนหลังบ้านแต่ทำไม โลกยังไม่มีสันติภาพเรา เพราะมันเอาความฉลาดไปฉลาดเพื่อเห็นแก่ตัว ให้ผมจึงถือว่าการศึกษายุคปัจจุบันนี้ร้ายกาจเลวร้ายที่สุด คือให้แต่ความฉลาดอย่างเดียว ไม่ได้ให้สิ่งที่ควบคุมความฉลาด เหมือนการศึกษายุคโบราณ การศึกษายุคโบราณมันให้สิ่งที่จะควบคุมความฉลาดมากกว่าให้ความฉลาด การเป็นเด็กวัดสมัยก่อนหลายๆปีกว่าจะออกมาเนี่ย ล้วนแต่ฝึกความไม่เห็นแก่ตัว ต้องปฏิบัติหน้าที่ของความไม่เห็นแก่ตัวต่ออาจารย์ไป มันสร้างนิสัยไม่เห็นแก่ตัวควบคุมความเห็นแก่ตัว มันฉลาดก็ไม่เป็นไร ทีนี้พอฉลาดไม่มีอะไรควบคุมมันก็ไปใช้เห็นแก่ตัวหมด ในโลกนี้มันจึงเต็มไปด้วยการเอาเปรียบการฉ้อฉล โดยเปิดเผยโดยเร้นลับทั้งโดยเปิดเผยทั้งโดยเร้นลับ หาความสงบสุขหรือสันติภาพไม่ได้ เพราะว่าการศึกษามันไม่ให้การควบคุมความฉลาด มันให้แต่ความฉลาด ธรรมะที่เคยใช้ควบคุมความฉลาดมันหายไปมันหายไป มันออกไปจากการศึกษาเสีย ระบบบ้าบอ secularization ที่ฝรั่งมันคิดขึ้น คือแยกศาสนาออกจากการศึกษาอย่าเอามาปนกัน อย่าเอามารวมกัน เขาแยกให้ไปศึกษาเอาเองใครอยากรู้ศาสนา ก็ไปศึกษาเองอย่ามารวมอยู่ในการศึกษาเลย ระบบเลวร้ายที่สุด secularization เนี่ย เป็นมูลเหตุให้โลกมันเป็นอย่างนี้ ถ้าว่าธรรมะหรือศาสนามันยังรวมอยู่กับการศึกษามันก็ไม่เป็นอย่างนี้ ขอให้คุณพวกคุณทั้งหลายสนใจเอาเองก็ไปดึงกลับมาไปดึงกลับมา ให้มันมาควบคู่กับการศึกษาการงานในชีวิต การพัฒนาชีวิตทุกๆอย่างนี้ให้มันควบคู่กันอยู่กับธรรมะ พอแล้วมั้ง ว่าศึกษาธรรมะทำไมกัน วันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นอะไรพูดไม่ค่อยจะออก รู้สึกไม่ค่อยสบาย นี่ก็ แต่รู้สึกว่าเท่าที่พูดมานี่มันก็พอแล้ว ที่บอกให้รู้ธรรมะทำไมกันธรรมะทำไมกัน ทำไมจึงต้องมาหาธรรมะมันบ้าหรือดี คนที่มาสนใจธรรมะนี่มันบ้าหรือดี ทำไมไม่ไปเรียนเรื่องหาเงินหาทองให้ แข่งกับเทวดา นี่บอกให้รู้ว่าธรรมะทำไมกัน ถ้าธรรมะ ไม่มาเกี่ยวข้องกับชีวิตมนุษย์ มันก็เป็นชีวิตที่กัดเจ้าของกัดเจ้าของ ให้มันรวยเป็นมหาเศรษฐีชีวิตก็กัดเจ้าของ ให้มันเป็นเทวดาชีวิตก็กัดเจ้าของ เขาได้ยินว่าในเมืองสวรรค์ก็เห็นแก่ตัวเลยทะเลาะวิวาทกันเหมือนกันนะ นี่ขอสรุปความว่าธรรมะทำไมกัน ธรรมะคืออะไรคือความถูกต้อง เพื่อความรอด เอามาประกอบกันกับชีวิตนี้แล้ว ก็สามารถพัฒนาชีวิตให้เจริญให้เจริญ ทันแก่เวลาที่ยืมมาจากธรรมชาติ ไม่เกิน100 ปี เอาธรรมะนี่แหละพัฒนาชีวิตให้เจริญเจริญเจริญทันเวลา ก่อนที่มันจะต้องคืนเจ้าของคือมันจะเข้าโลง นี่ธรรมะทำไมกันธรรมะทำไมกัน เขาได้จดจำบทนิยามของคำว่าธรรมะ ระบบปฏิบัติที่ถูกต้อง ถูกต้องแก่ความรอด ความรอดทั้งทางกายและทางจิต เราทุกขั้นตอนแห่งชีวิต ทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่นนี่คือธรรมะ ขอให้ท่านทั้งหลายรู้จักธรรมะและใช้ประโยชน์ธรรมะ ให้สำเร็จประโยชน์ให้สำเร็จประโยชน์ให้มีธรรมะ นึกถึงตัวเองและยกมือไหว้ตัวเองได้ก็มีธรรมะ นึกถึงตัวเองและเกลียดน้ำหน้าตัวเองนี่ไม่มีธรรมะ ขอให้ทุกคนมีธรรมะ ชนิดที่ทำให้ยกมือไหว้ตัวเองได้ทุกๆครั้ง ที่มองดูตัวเองแล้ว มีความสุขความเจริญเยือกเย็นเป็นสุขและเป็นประโยชน์ ในหน้าที่การงานในชีวิตนี้อยู่ตลอดทุกที่ภาราตรีกาลเทอญ ขอยุติการบรรยาย เพราะพูดอีกไม่ไหวแล้ว ประโยชน์ของไอ้ สิ่งตรงกันข้าม คือความไม่เห็นแก่ตัว ศึกษาพร้อมกันทั้งความเห็นแก่ตัว และความไม่เห็นแก่ตัว ท่านทั้งหลายก็จะรู้จักธรรมะอย่างยิ่ง และสามารถปฏิบัติธรรมะให้สำเร็จประโยชน์ ให้รับความ สุข สิ่งที่ดีที่สุดที่มนุษย์ควรจะได้รับ ทันแก่เวลาทันแก่เวลา ไม่มีปัญหาอะไรที่ไม่ได้เกิดมาจากความเห็นแก่ตัว เมื่อตอนกลางวันผมก็พูดกับพวกวปอ.นักศึกษาวปอ.ว่าไม่มีข้าศึกอะไร ที่ไม่ได้มาจากความเห็นแก่ตัว ข้าศึกภายในประเทศก็ดีข้าศึกจากภายนอกประเทศก็ดีมันมาจากความเห็นแก่ตัวนะ คนได้ ไปตามโปรแกรมที่มีอะไร ต่อไปจากนี้ ก็ไปทำต่อ